ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูลที่เคารพทุกท่านครับกับผม นายสุนทรพรหมเมธนะครับนายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับและก็เชิญชวนนะครับกิจกรรมนะครับทำบุญตักบาตรนะครับพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพัน รูปนะครับที่บริเวณหน้าโรงเรียนสตูลวิทยาร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดสตูลนะครับให้มาร่วมบุญกันนะครับซึ่งพระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวน หนึ่งพัน รูปนะครับก็มาจากสี่จังหวัดนะครับก็จังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดตรังนะครับได้ร่วมเดินทางนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสตูลนะครับได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เวลานะครับ ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับณ บริเวณ หน้าโรงเรียนสตูลวิทยานะครับในส่วนของการเตรียมงานในครั้งนี้นะครับก็ผู้ว่าการจังหวัดสตูลนะครับได้ลงมากำกับนะครับในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนการต้อนรับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของสถานที่ต่างๆทั้งหมดนะครับทางเทศบาลตำบลคลองขุดเองนั้นนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับจัดเตรียมสถานที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่า สถานที่จอดรถสถานที่พี่น้องประชาชนร่วมบุญนะครับสถานที่พระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวน หนึ่งพัน รูปนะครับในบริเวณงานนะครับเราก็ได้ดำเนินการไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบแปด นะครับตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปก็ฝากพี่น้องประชาชนในจังหวัดสตูลนะครับมาร่วมบุญกันให้มากๆนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในจังหวัดสตูลด้วยนะครับที่ มีพระภิกษุสงฆ์นะครับมาร่วมบุญกันนะครับจำนวน หนึ่งพัน รูปนะครับงานนี้เทศบาลตำบลคลองขุดนะครับขอขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับที่เรามาร่วมกันนะครับจัดเตรียมสถานที่ต่างๆรองรับการดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดสตูลและพี่น้องใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอบคุณครับ